สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าฟุตบอลไทยของเรากำลังจะเปิดฤดูกาลนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็ลืมไม่ได้นะเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปลายปีเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแต่ทางกูรูหลายๆสื่อเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าช้างศึกชุดใหญ่ของเราเนี่ยถ้าหากว่าทำผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าเนี่ยมีโอกาสส่งผลกระทบถึงมาซาทาดะ อิชิอิแน่นอนละครับเพราะว่า 6 นัดท้ายอิชิอิเดิมพันอยู่บนเส้นด้ายหากพาทีมชาติไทยเนี่ย วืดนะครับในการไปเอเชียนคัพผมบอกได้เลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ครับ3ช่วง FIFA Day ที่เหลือใน 2025 เนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นการบ่งบอกได้ว่าอนาคตของอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับแม้ว่าสัญญานะครับของอิชิอิเนี่ยอาจจะต้องกลับบ้านหรือว่าอาจจะหมดไปในช่วงกลางปีหน้าแต่ถ้าหากจบปีนี้แล้วมันไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่ถึงกลางปีหน้าก็ได้แต่ว่าวันนี้นะครับคอกาแฟห้ามพลาดครับอันนี้กาแฟของแตงโมเองนะครับกาแฟมีสุขครับวันนี้ใครอยากดื่มกาแฟดีสุขภาพดีสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับส่วนใครอยากเอาไปติดตะกร้าเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะ อิชิอิจะมีคิวนะครับในการพาทัพช้างศึกเนี่ยลงเตะตลอดปี 2025 ก็ 6 เกมหลังจากนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างที่ทุกคนทราบมาก็คือไม่ดีแหละนะฮะทางสยามสปอร์ตก็วิเคราะห์สื่ออื่นก็วิเคราะห์นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับตอนนี้เดี๋ยวมันก็ใกล้ที่จะเปิดลีกแล้วงานหนักรออยู่นะครับต้องคัดเลือกนักกีฬาจากความจริงนะครับแล้วก็ปัจจุบันคือถ้าไปเลือกในอนาคตและปัจจุบันไม่ได้อย่างที่หลายคนทราบครับบันเทิงแล้วทีมชาติไทยของเราจะเอาจุดไหนนะครับเป็นจุดที่จะก้าวขึ้นมาแล้วก็ยืนในเวทีอาเซียนเอเชียเนี่ยได้เต็มตัวเพราะถ้าหากว่ายังไม่มองปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรโดยในปีนี้ที่เหลือเนี่ยนะครับ3ช่วงฟีฟ่าก็ได้แก่ 1-9 กันยานี้นะครับเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 นะครับที่กาญจนบุรีซึ่งต้องเจอกับทีมที่มีความแข็งแกร่งแหละครับเราเนี่ยอยู่อันดับ 102 ของโลกก็เป็นแชมป์เก่าอิรักครับอันดับ 58 ของโลกนะครับคืออันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมแข็งที่สุดแล้วนะครับทีมชาติฮ่องกง 147 ของโลกและก็ฟิจิอันดับ 150 ของโลกครับก็ต้องดูว่าถ้ามาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยชนะ 1 นัดไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือฟิจิก็แล้วแต่แล้วเข้าไปเจอกับอิรัก ในรอบชิงเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราชนะได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากว่าชนะไม่ได้นะครับอันเนี้ยก็จะมีการตั้งคำถามแน่นอนในช่วง Kings Cup ครั้งนี้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เรื่องของ FIFA Ranking แล้วก็ผลงานโดยรวมเพราะว่าจะต้องไปต่อกันอีกนะครับมันจะส่งผลถึงความมั่นใจแน่นอนนะครับในช่วงเกมวันที่ 6-14 ตุลานั่นคือคัดเลือกเอเชียนคัพนะครับเพื่อที่จะไปรอบสุดท้ายนัดที่ 3 แล้วนะทีมชาติไทยของเราลงสนาม 2 นัดมาเนี่ยเราชนะศรีลังกาไปแค่ 1-0 ครับและเราแพ้เติร์กไป 3-1 มี 3 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตารางแล้วเขาเอาแค่ทีมเดียวและไม่มีอันดับ 2 ที่ดีที่สุดนะครับตรงนี้ย้ำหลายๆท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมีตั้งหลายกลุ่มแสดงว่าอาจจะต้องเอาอันดับ 2 ที่ดีที่สุดนะครับไม่มีครับไม่มีครับเอาทีมเดียวครับไล่ตั้งแต่กลุ่ม A เนี่ยกลุ่ม A เนี่ยจะเป็นทางด้านของฟิลิปปินส์นะที่มีอยู่ 4 แต้มแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นกันอีกมันยังแข่งแค่ 2 นัดนะครับมีทาจิติมอร์มาลดีฟอย่างเงี้ยฟิลิปปินส์กลุ่ม B เลบานอนกลุ่ม C สิงคโปร์นะครับกลุ่ม D เติร์กครับนำอยู่ก็คือกลุ่มของไทยเนี่ยแหละครับแล้วเราอยู่อันดับ 2 ดูแต่ละทีมสิครับที่เขาไปแล้วไทยจะพลาดเหรอฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันพลาดไม่ได้และ 2 เกมนี้ก็เจอทีมเดียวกันนั่นก็คือเจอไต้หวันเย้าแล้วก็เยือน 2 เกมเลยครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคือถ้าผ่านก็คือหายใจได้เฮือกหนึ่งแล้วไปลุ้นนะว่าศรีลังกาเนี่ยจะทำอันตรายกับทางเติร์กเมนิสถานได้ไหมยังไงมันก็ต้องลุ้นครับเพราะว่าแต้มเราตามเขาอยู่เราไปแพ้เขาหรือไม่เราก็ต้องกลับมาชนะเขาให้ได้มากที่สุดเกิน 3 ลูกอะในบ้านอันนี้หลายๆคนก็ทราบ condition นี้อยู่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่อิชิอิแล้วว่าทำได้หรือเปล่าและก็เป็นเดือนพฤศจิกายนครับเนี่ยเล่นตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิ3รายการเลยครับโอ้โห 10-18 พฤศจิกายนนะครับอุ่นเครื่อง 1 เกมคัดเอเชียนคัพนัดที่ 5 ในการไปเยือนศรีลังกาอันนี้ก็สำคัญอย่าคิดว่าการไปเยือนศรีลังกาง่ายนะไม่ง่ายนะครับบอกเลยเล่นในบ้านยังชนะแค่ลูกเดียวไปเยือนบ้านเขาถ้าหากว่าประมาทหรือว่ามีอะไรผิดคาดขึ้นมาอาจจะจบไม่สวยก็ได้ถ้าดูจากโปรแกรมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยถ้าพูดตามตรงอิชิอิมีโอกาสพลาดแค่นัดเดียวนั่นก็คือการเจอกับอิรักนะครับที่เหลือไม่ควรพลาดแม้ในเกมเดียวไม่ควรพลาดแม้ในเกมเดียวถ้าหากว่าพลาดเนี่ยก็อยู่ที่ผลลัพธ์แล้วแหละว่าทางสมาคมจะพอใจหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่พอใจก็คงจะต้องตามนั้นนะครับคงจะต้องตามนั้นจริงๆเนี่ยแต่ว่ายังพอมีข่าวดีกันบ้างนะข่าวดีที่ออกมานั่นก็คือว่าในการแข่งขันชิงแชมป์Kings Cup ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยที่เล่นที่เมืองกาญเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสุภโชค สารชาติที่เล่นอยู่คอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยนะครับแล้วก็ปรเมศย์ อาจวิไลที่เล่นอยู่กับจูบิโรอิวาตะจะกลับมาช่วยลุยคิงส์คัพครั้งนี้คือได้รับข่าวดีแหละคือถ้าอิชิอิไม่มี2คนนี้ก็เตรียมตัวคาราคิลีนะครับจะอยู่ยากมากนะฮะสุภโชคเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวรุกจากฮอกไกโดนะตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาแล้วฟิตซ้อมสมบูรณ์แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ว่ากำลัง หยุดเลกนะครับเดี๋ยวจะกลับมาวันที่2สิงหาคมนี้ในการแข่งขันนะครับคิกออฟกันอีกทีหนึ่งก็เช่นเดียวกันกับฟรองก์นะครับใน J2 นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟรองก์เนี่ยมีข่าวดีมากกว่าสุภโชคเสียอีกนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยชื่นชอบแล้วอยากให้เล่นในตำแหน่งกองหน้าแล้วก็จะใช้งานจริงๆแต่ว่าตอนนี้ค่อยเป็นค่อยไปอยากให้สภาพร่างกายพร้อมกว่านี้นัดก่อนหน้านี้ที่ไม่มีชื่อเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าเป็นเพราะว่าสภาพร่างกายไม่ 100% นะครับอาจจะซ้อมหรือว่าใดๆแล้วมีอาการเหมือนกับว่า fitness test เนี่ยมันไม่ได้ 100% เขาก็เลยไม่ใส่ชื่ออารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งช่วง FIFA Day ที่บอกนะครับในการแข่งขัน 1-9 กันยาตอนแรกเนี่ยจะเป็นโปรแกรมฟุตบอลถ้วย เจลีก YBC รูวานคัพนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ว่าโชคดีทั้ง2สโมสรเนี่ยเช็คกับฟ้องตกรอบไปแล้วนะครับไม่ต้องกังวลกลับแน่นอนคือถ้ายังไม่ตกรอบไม่แน่นะ นะครับแต่ว่าสุดท้ายตกรอบไปแล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็น FIFA Day ไงแต่ว่าบอกให้ทราบเฉยๆนะครับว่าอิชิอิจะได้นักเตะและอาวุธครบมือทั้งสุภโชคสารชาติครับเคยร่วมคิงคัพมาแล้ว1ครั้งในชุดรองแชมป์ปี 2023 ที่เชียงใหม่ส่วนปรเมศผ่านคิงคัพมา2ครั้งแล้วทั้งในปี 2023 แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชุดแชมป์ปีล่าสุด 2024 ที่สงขลามารอลุ้นกันนะครับว่าอิชิอิจะใส่เต็มขนาดไหนนะครับส่วนคอมเมนต์นะฮะเรื่องราวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆที่มันออกมาเนี่ยล่าสุดก็มีคอมเมนต์นะครับรันเหมือนกันนะคนแรกเนี่ยท่านแรกก็บอกว่าไม่พอใจนะครับบอกว่ามั่วก็ต้องการทดลองทีมรอบคัดเลือกโค้ชที่ไหนเขาทำกันนะธีรทรยังดีอยู่ทำไมไม่เรียกครับนะหลายๆคนก็ต้องบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับแต่ว่าถ้าผลงานดีก็จะเป็นการปิดปากนักวิจารณ์เหมือนกันนั่นเองนะครับน่าจะไม่รอดครับท่านนี้บอกซ้อมชุดหนึ่งเอาจริงชุดหนึ่งตัวดีๆก็ไม่เรียกลองทีมไปเรื่อยๆหัวจะปวดนะครับคอมเมนต์ถัดไปเขาบอกว่าเห็นแบบนี้รู้เลยว่าเกรดนักเตะไทยเนี่ยเราอาจจะเริ่มต่ำลงหรือเปล่าเพราะว่าตัวหลักๆหลายคนอายุ30บวกแล้วนะ อาจจะแบบ35 37อะไรอย่างเงี้ยนะครับแทบจะทดแทนกันไม่ได้เลยรุ่นใหม่หรือมาตรฐานไทยลีกเราเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะมันสร้างนักเตะได้หรือเปล่าท่านนี้ก็สงสัยนะครับ อีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ถัดไปครับลองทีมทุกนัดใช้โค้ชไทยเถอะประหยัดเงินฝีมือพอกันเลยถ้าได้แค่นี้อันนี้ก็มีสิทธิ์คิดได้นะถ้าผลงานดีเนี่ยผมว่าไม่ติดแต่ถ้าผลงานไม่ดีมันก็จะมีคำถามพวกนี้นะครับสำคัญตอนเลือกนักเตะมาเอาตัวคุณภาพหน่อยเถอะนะวิ่งต้องวิ่งเยอะๆครับวิ่งเท่านั้นทำทีมแบบนี้เริ่มหมดมุกแล้วหรือเปล่านะครับกลับบ้านไหม ไม่ได้ไปครับถ้าฟอร์มแบบนี้ก็ถือว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะเอาตามตรงเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับในฐานะ FC อิชิอิกับไต้หวัน2นัดต้อง6แต้มนะครับ ถ้าไม่ได้ก็พอเถอะฟุตบอลอยู่กับปัจจุบันครับตัวที่ไม่ได้ลงเล่นหรือไม่มีเกมกับสโมสรไม่ต้องเรียกมานะครับไม่ว่าจะเล่นที่ไหนในโลกโอ้โหชัดเจนนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ชมดีไม่ดีอยู่ที่ผลงานชุดใหญ่ครับไม่ใช่เอาชุดเด็กที่ปั้นแล้วไม่พร้อมชนนะครับโค้ชจะเก่งในอดีตถ้าปัจจุบันล้มเหลวก็อาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะนี่ก็คือคอมเมนต์ต่างๆนานาทุกท่านคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะครับเอาละครับและสำหรับช่วงท้ายนะครับสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟห้ามพลาดละครับวันนี้ครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับมีกาแฟเป็นของตัวเองครับกาแฟมีสุขกาแฟสุขภาพดีแหละครับใครอยากควบคุมน้ำหนักใครอยากสุขภาพดีบอกเลยครับว่าตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับดื่มได้ทุกวันไม่ต้องกลัวไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมนะครับดื่มแล้วสดชื่นมีแรงกระปี้กระเป๋าแคลน้อยน้ำตาล 0% ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดลดอักเสบของเซลล์ช่วยคลายเครียดต้านอาการซึมเศร้าโอ้โหแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วครับทุกคนฮะลองเอาไปดื่มดูดีแบบชนิดที่ว่าแตงโมลงปิยะพงษ์ยิง confirm นั่นเองนะครับและที่สำคัญเอาไปปักตะกร้าได้แล้วนะครับใครที่อยากจะมีรายได้ปักตะกร้าได้เลยถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ